จะเป็นหยังเลยนี่ ปานบ่เคยได้นอนเลย
หมก ปลาช่อน หมกปลาช่อน ใส่หัวปี หัวปีได้ยักหัว นี่หัวปี ไป บึ้ม แหนม นะ ปลาไปหามาเมื่อคืน ตกทั้งคืน นี่ก็ใบตอง หกใส่ใบตอง
ไม่ได้หาปลาเนาะ
เอาสินี่ได้เวลาหมก
เมื่อคืนบ่ได้นอน
อยากไปบ่ต้องมาจม
ผมนอนหลับดีแต่ว่า
บ่มีผู้ใดจ้างให้ไปกันเสือกไปเอง
รำคาญบักบุ้งอย่างเดียวมันนอนหลับดี
สู้จะเอามันไปนั่นมีหยังกูบอกแล้ว
มันบ่ได้รำคาญดอกแต่ว่าพี่น้อยเพิ่นบ่นอนบ่ได้นอนนะแต่ว่าคัน
เอาเดี๋ยวนี้
ว่ามันใกล้ๆไงมันจะเทน้ำออก
ขนาดเหลือแต่ตังแต่แรกเนี่ยโลสอง
โอ้ไปเฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวเขาสิเลี้ยงดอก เดี๋ยวสิเลี้ยงดอกมันไปเฮ็ดโลดโลสองคนถึกอ่ะ
นิยมโลนึงขีดก็บ่ได้นะ
โลนึงกินได้โลสี่
เอาเปลี่ยนไม่บอกบุญเนี่ย
เปลี่ยนใหม่โลนึงขีด โลขีดผม นั่นเขาเอาโลนึงขีดด้วยกัน บ่
เอากันโลหนึ่งขีดกับเสีย
เครื่องกระป๋อง มาทีนี้ครับ เตาแล้วก็ติดไปเรียบร้อยอ้าว วัว เป๊ะ ได้กี่หมกไม่นับเลย ห่อหมกปลาช่อน หัวปีรี เดี๋ยวค่อยนับนี่ น้ำยาข้าวปุ้นเราก็เสร็จเรียบร้อยโอ้หอม สองเมนูครับวันนี้ครับ แล้วก็นึ่ง ห่อหมก เราก็น่าจะอู้หอม หอมโชยออกมาเลยเมนูวันหยุดวันนี้ครับ กินรอดูผลเลือกตั้งด้วยกันครับทุกคนครับ เอาทีนี้ว่าป
โอู้ ชิ้น
ลูกชิ้น ยายปลาแต่ไม่ใช่ลูกชิ้นหมู วันนี้แบบบ้านๆครับไม่มีตีน จังไดก็ต้องบอกว่าแซ่บจังไดก็บอกว่าแซ่บ นี่ เสร็จเรียบร้อยข้าวปุ้นเรา โอ้ วันนี้ห่อหมกก็เสร็จเรียบร้อย ข้าวเหนียว
ปลาช่อนเหรอ
แล้วทำไมลูกกุ้งไอ้นั้นก็กุ้ง แล้วเอาไว้ทำอะไรสองตัวนั้นน่ะ
ไม่รู้
ไว้ขายใครอ่ะ
ไม่ขายหรอก
เอามาโชว์ใช่ไหม โอ้ยนั่นก็ซื้อไปตกปลา ได้ วันได้กุ้งสองตัวได้สองตัว ตกปลาไป
ขวดเท่าไหร่เนี่ย
35
จะไปยังเซเว่นเหรอ
ซีเจค่ะ
เอาน้องพี่แม่นมจีนอ่ะ ลืม
เออน้องฟิวเอาไหนอ่ะ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยได้เวลากินแล้วครับนี่ หมกปลาช่อน คุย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 